สวัสดีครับสวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้เรามา ดูวิธีการปลูกผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนว่า วิธีการปลูก วิธีการทำแปลงนะครับ วิธีการรดน้ำหรือว่าวิธีการปูเฟือง เขาปูยังไงเขาทำยังไง ไปดูกันเลยครับ ครับผมนี่คือแปลงผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งเราจะใช้เป็นผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีน นี่ ครับผม ผักบุ้งจีน ยอดไผ่ มีหมายเลข9ด้วยนะครับ หมายเลข9นี้ก็คือ ถ้าผักบุ้งจีนยอดไผ่มีหมายเลข9ตามท้ายนะครับ ตราศรแดงนะครับตราศรแดงนี่ก็คือ การันตีได้เลยครับว่า การงอกของเขานะครับ การงอกของเมล็ดของเขานี่ 100% เลยนะครับ เพราะว่าผมปลูกหลายครั้งแล้วนะครับ การงอกของเขานี่จะมีลงท้ายด้วยหมายเลข9เนี่ยเขา จะงอกดี ถ้าไม่มีลงท้ายด้วยหมายเลข9นี้ การงอกของเขาก็ ไม่ดีเท่าตัวที่มีหมายเลข9ลงท้ายนะครับ ก็อยากจะให้เวลาเพื่อนๆนะครับ ที่จะเอา ผักบุ้งจีนนะครับ ตายอดไผ่นะครับ ที่มีหมายเลข9ลงท้ายด้วยนะครับ ตาศรแดงนะครับ ตาศรแดง โอเคครับ มาดูกันเลย เราก็จะทำแปลงนะครับทำแปลงยาวไปเลยนะครับ ยาวไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ระยะห่างของแปลงนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้นะครับ ฝั่งทางนี้ เอา ผมทำนี้ประมาณ80นะครับ80ไม่ถึงเมตรนะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะให้ถึงเมตรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเอาแค่80พอ80แล้วก็ มีคันไว้เดินด้วยนะครับ เวลามีคันไว้เดินตรงกลางด้วยประมาณสักศอกหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็ประมาณ80เหมือนกัน80 80ครับผม2ถุงนะครับ2ถุง2ซอง2ซองนะครับ2ซอง เม็ดผักบุ้งจีน2ซองต่อการทำคลองหรือทำแปลงประมาณ6แปลงนะครับ6แปลง6แปลงที่ผมทำนะครับ ก็ไม่ห่างเกินไปแล้วก็ไม่ถี่เกินไปก็จะพอดีนะครับ พอดีนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับนี่ ทำแปลงเสร็จนะครับทำแปลงเสร็จก็ใช้คลาดนะครับคลาด เกลี่ยดินในแปลงนะครับเกลี่ยดินในแปลงให้เท่ากันให้เสมอกันนะครับให้เสมอกันทุกแปลงเลยนะครับ6ทุกแปลงเลย1 2 3 4 5 6ครับทุกแปลงให้ยาวให้เสมอเวลาเราลดน้ำ มันจะ มีช่วงแรกนะครับที่เราใช้ฝักบัวลดนะครับใช้ฝักบัวลดทุกแปลง ถ้าเกิดว่า เม็ดถั่วงอกเม็ด ผักบุ้งเรางอกแล้วนะครับยาวประมาณ1นิ้วนะครับ1นิ้วเราก็จะใช้การปล่อยแทนเราจะไม่ลดฝักบัวละเราจะปล่อย ตรงหัวแปลงนะครับให้ไหล จนสุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับโอเคครับผม ครับ ก็ พอทำแปลงเสร็จนะครับเราก็ใช้เม็ดผักบุ้งนะครับมาหว่านโดยที่ว่าหว่านผ่านไปเลยนะครับหว่าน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 ให้ครบทุกแปลงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำเอานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำ เราจะไม่หว่านทีเดียวเสร็จเลย นะครับเราจะหว่านเฉลี่ย2ถุงนะครับ2ถุงไอ้ผักบุ้ง2ถุงให้ได้6แปลงนะครับเราจะ หว่านให้ทั้งครบทั้ง6แปลงครับเดินไปเลยจนย้อนกลับไปย้อนกลับมานะครับจนครบ2ถุง ก็พอนะครับ เขาก็จะได้ไม่ห่างแล้วก็ไม่ถี่เกินไปนะครับพอหว่านเสร็จ ก็เอาเฟืองนะครับเฟืองที่เราเตรียมไว้หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเป็นที่เรียบร้อยเราก็กองไว้นะครับ ก็เอามาคลุมหน้าดิน นะครับก็เอามาคลุมหน้าดินเพื่ออะไรเพื่อ ไม่ให้หน้าดินแห้งนะครับ ไม่ให้ เวลาเรารดน้ำเขาก็จะเก็บความชื้นได้นานนะครับอันนี้สังเกตดูนะครับที่เมื่อวานนี้ผมลดแล้วนะครับผมลดแล้วดินเขายังชุ่มอยู่ครับ ดินเขายังชุ่มอยู่ ดินเขายังชุ่มอยู่เขายังไม่แห้งนะครับพรุ่งนี้เราก็มาลดซ้ำอีกนะครับพรุ่งนี้ก็เราก็มาลดซ้ำอีก ครับผม นี่คือการปลูกผักบุ้งจีนนะครับผักบุ้งจีน ที่เราเอาไปกินกับ หมูกระทะนะครับหมูจุ่มนะครับหรือว่าผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับก็คือผักบุ้งตัวนี้นี่เองก็คือผักบุ้งจีนครับผม ก็ทำประมาณนี้นะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่ง ไร่นี้ผมจะปลูกเป็น2รุ่นนะครับรุ่นนี้ เพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับ หลังจากที่รุ่นนี้ประมาณได้1นิ้วแล้วนะครับผมก็จะมาทำแปลงปลูกอีกฝั่งนี้ นะครับ เพื่อเป็นรุ่นที่2นะครับเวลาผักบุ้งเราออกสู่ตลาดนะครับเขาจะได้เป็นรุ่นรุ่นโดยที่ว่าไม่ขาดช่วงนะครับเราจะได้ส่งแม่ค้าอยู่ตลอดนะครับพอรุ่นนี้เก็บหมดแล้วรุ่นนี้ก็จะพอดีเลยก็จะเก็บไล่เลี่ยกันไปเลยนะครับพอรุ่น รุ่นที่2หมดแล้วก็ ลงรุ่นที่3ต่อ รุ่นที่3ต่อกันเสร็จก็เป็นรุ่นที่4นะครับ จนปิดฤดูกาลที่เราจะมาปลูก พืชผักสวนครัว นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำนาต่อไป ก็จะทำอย่างนี้ครับทุกเวียนไปทุกๆปีนะครับ เวียนไปทุกๆปีครับผม นี่ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ การทำเกษตร ปลูกพืชผักสวนครัวกับกินแซบกับลูกเกษตรนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้สั้นๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ